สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบที่บุญถาวรอุดรธานี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวหอยเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ยังคงพูดคุยในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน แน่นอนครับถ้าเรามีโอกาสทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่าง การเติบโตมันก็ไปได้ง่าย ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่านิคมอุตสาหกรรมอุดรธานียุคที่1กับยุคที่2ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ยุคที่1นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีบอกว่า เอาละตอนนี้ฉันตั้งนิคมบนพื้นที่นี้นะใครอยากมามาเอาเลยซื้อพื้นที่แต่คุณต้องแผ้วถางจัดการเองหมด ปรากฏว่าเงียบมาจนพักใหญ่ พอมาสู่เวอร์ชั่น2ครับ นิคมอุตสาหกรรมปรับวิธีคิดใหม่เมืองอุดรบอกว่าถ้างั้นเอางี้แล้วกันฉันไปปัดป่าไปถางป่าไปเทคอนกรีตไปเอาน้ำเอาไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ระบบโครงสร้างพื้นฐานเอามาใส่ไว้เพียบในนิคม ทันใดที่ประกาศแบบนี้ครับต่างประเทศบอกเอาละฉันก็พร้อมมาคนไทยก็บอกฉันก็จะพร้อมไป ยิ่งกว่านั้นบอกว่ามีโรงงานนะใครที่คิดมีไอเดียแต่เงินทุนไม่พอฉันมีโรงงานให้เช่าก่อนเช่าโรงงานก็ยังเกิดขึ้นจะเป็นแห่งแรก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับวิธีคิดใหม่คิดใหม่ทำไมเหมือนกับเป็นการหมุนกลับเลยถ้างั้นวันนี้เรื่องเล่าชาวหอการค้าเรามาดูครับว่าโครงสร้างพื้นฐานมันมีความสำคัญและจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วท่านประธานอาวุโสท่านสวัสดิ์ธีระรัตนนุกุลชัยอยู่ในห้องส่งแล้วครับสวัสดีครับท่านสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกครับ
ท่านสวัสดิ์ครับตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานอันหนึ่งที่เราเห็นแน่ๆ อุดรหนองคายมีการทำถนนเป็นเพิ่มอย่างละ1เลน แต่มีเสียงพี่น้องประชาชนบอกทำไมไม่ทำครั้งเดียวให้2เลนไปเลยทำไมเอาแค่1เลนว่าอย่างนั้น
ครั้งละ1เลน
ใช่ตอนนี้ได้แค่ข้างละเลนแล้วบอกทำไมไม่เอาแค่นี้มันก็ไม่พออยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย ข้างละ1เลนเนี่ยคิดว่าพอ
ครับ พอนะ
ครับว่าพอครับคิดว่าพอนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า
ครับ
บนในขนส่งทางบกเดิมที มันมีคู่แข่งรายใหม่มานั่นคือทางราง
ครับ อืม
สมัยก่อนไม่มีทางบกเนี่ย
ครับ
คุณจะพูดได้
อือหือ
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีทางรางมันจะเกิดขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมฮะ ถ้าทำไปเนี่ยถ้าเกิดรางนี่มันโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วขนส่งทางบกก็ลดลง
ครับ
ใช่ไหมฮะสมัยก่อนนี้คุณเห็นรถบัสวิ่งกันเต็มไปหมด
อือหือ
วันดีคืนดีเครื่องบินมาทำ low cost รถบัสเงียบ
เริ่มเงียบใช่
เห็นไหมฮะบินไปกรุงเทพคุณจะไปนั่งไหม
ใช่ ครับ
เพราะมันแข่งขันกัน
แล้วราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากด้วย
ไม่ต่างกันมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
มันต้องมองไปว่าวันนี้หลายอย่างมันมีเขาเรียกว่า มันมี choice ให้เลือก ในทางระบบก็มันมีการแข่งขันทางธุรกิจ
ครับ
นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วว่าบอกทำไปเยอะๆแล้วถามว่า มันไม่มีคนวิ่งรถมันจะได้ประโยชน์อะไรเงินแต่ละบาทแต่ละเม็ดที่ลงไปเนี่ยเป็นหมื่นๆล้านนะ
อืมอืม
ไม่ได้ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารถทางรถไฟทำมาเสร็จ
ครับ
การใช้ทางบกนี่จะน้อยลงไปครับ
อืม
นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าขนส่งทาง local มากกว่า
แต่ที่พูดถึงขนส่งไหนๆก็ได้พูดเรื่องการคมนาคมแล้วผมขอถามต่ออีกนิดหนึ่งหน่อย เส้นจาก กรุงเทพมาที่โคราชที่เขาบอกเป็นถนนลอยฟ้าเส้นที่สวยที่สุดลำลูกกาใช่ไหมฮะ
มอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์เรียกมอเตอร์เวย์ต้องเรียกมอเตอร์เวย์
เรียกมอเตอร์เวย์นะเส้นนี้ที่กำลังบอกว่าเป็นถนนสายลอยฟ้าที่สวยที่สุดแล้วก็ทำภาพมาเนี่ย เส้นนี้ตกลงท่านสวัสดิ์คิดว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ในเชิงบวกกับพวกเรามากแค่ไหนอย่างไรหรือมันจะมีผลทำให้ปริมาณจราจรมันลดลงไปไหมหรือยังไงฮะท่านคิดว่า
เส้นจากกรุงเทพมาโคราช
ครับเปิดให้ใช้แล้วตอนนี้ครับ
มอเตอร์เวย์ถ้าเปิดแล้วเนี่ย
อืม
ถามว่า เพราะถ้าเสร็จปั๊บเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็เรียบร้อยนะตอนนี้ยังไม่เปิดใช้
ครับ
คือมันต้องมองว่าคนจะไปไหน จากกรุงเทพเนี่ยมันจะจุดหมายปลายทางทางบกเนี่ยมันจะไปจบที่ ถ้ารถยนต์บ้านเนี่ยจะไปจบที่เขาใหญ่มากกว่า
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
อ๋อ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 ใช่จากกรุงเทพมาเขาใหญ่มันจะแป๊บแป๊บ
มันจะแป๊บเดียวเอง มันจะใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะเพราะบ้านคนกรุงเทพเนี่ยมีบ้านหลังที่สองอยู่ที่เขาใหญ่เยอะมาก
อืมครับ
ไม่ได้อยู่โคราชนะแล้วก็ไม่ได้อยู่ขอนแก่นไม่ได้อยู่อะไร เพราะฉะนั้นต้องมองไปอีกว่าถ้าทางบกเนี่ย ใครที่จะใช้ก็มีเรื่องขนส่ง
ครับ
อ่ะต่อไป ก็เข้ามอเตอร์เวย์ต่อมาอีก เข้ามาอีก จากโคราชมาขอนแก่นขอนแก่นมาอุดรขอนไปจนถึงหนองคาย
ขอนแก่นมาถึงหนองคายครับ
แล้วจากหนองคายทะลุเข้าไปสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งนี่คือแผนมันออกมาแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ทำทางรถไฟมาอีก ถามว่าทุกอย่างมันจะพอไหม มันจะพอรองรับกับการที่ใช้ไหม
แล้วที่ล่าสุดที่ท่านไปกับรัฐรองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ไปติดตามล่าสุดเนี่ยที่เมื่อ วันที่17มกราที่ผ่านมาเนี่ย10 17 18 ใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ยสรุปแล้ว
วันที่10 มกราคม
ผมได้ยินคำว่า จะมีการเสนอให้มีการทำ ทางสะพานคู่ขนาน
จริง
หนองคายเวียงจันทร์
จริงๆเส้นนี้
เพื่อเชื่อมต่อรถไฟจีนเป็นยังไงตรงนี้
จริงๆเส้นนี้
ครับ
ตอนที่ ประชุมครม.สัญจร ผมได้ทำเรื่องนี้เป็น
คือเสนอก่อนไปแล้วใช่ไหมฮะเรื่องนี้
เสนอไปแล้วแล้วคราวนี้มันถูกดึงออก
อา อ้าว
นะครับถูกดึงออกเพราะว่ามันปัญหาใหญ่ก็คือว่าที่เราเสนอเนี่ยมันเป็นแขวง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมไปพลาดตรงที่ว่า มันเป็นของการรถไฟ เห็นไหมฮะเสนอผิดที่ผิดทางมันเลยทำให้
อ๋อเสียโอกาสไปเลย
เสียโอกาสไป เพราะไม่มีใครตอบผมได้เพราะผมคิดว่าสะพานนี้ไม่ต้องเป็นของแขวง
เออ ครับ
แต่เรื่องเขาจะทำเนี่ยคือทางรถไฟวิ่งอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ให้รถไฟวิ่งอย่างเดียวก็ต้องการรถไฟก็ต้องรับไปใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ก็นี่คือการที่ สื่อสารให้เราเนี่ยเข้าใจผิดคือทุกงบทุกประมาณเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่ายังไม่รู้เลยใครจะเป็นเจ้าภาพขอดึงออกก่อนได้ไหม
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ พอตอนหลังมาสรุปแล้วว่าให้การรถไฟ แต่ของเดิมผมเนี่ยคือแขวงฮะ คือ กรมทางหลวง จริงๆมันก็คือจริงๆถ้าบอกกระทรวงคมนาคมมันก็จบนะแต่มันหน่วยงานมันผิดอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อ
นี่คือความไปตรงนั้น นี่คือทำทุกอย่างเนี่ยบางทีมันก็ต้องกลับไปดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใคร มอเตอร์เวย์เดิมทีเป็นของกรมอะไรก็เรียกว่าการทางพิเศษ
การทางพิเศษครับ
ใช่ไหมฮะการทางพิเศษ
ๆอืม
แต่เดี๋ยวนี้ พอที่นี้ไปจากนี้ไปมันเป็นของกรมทางหลวงอ่ะ
อาครับไอ้เส้นเนี้ยเส้นบางปะอินเนี่ย
ได้แหละได้แหละ
เห็นบอกว่ามีการทดลองเปิดใช้เมื่อตอนปีใหม่เมื่อกี้เนี่ยมีทดลองเปิดใช้แต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ
ครับ ยังไม่เป็นทางการ
แค่ทดลอง นะก็เนี่ยมันดูสวยมากเลย
คือถ้าทำไปเนี่ย
ครับ
คนที่มีรถเนี่ยวิ่งไป รถส่วนตัวเนี่ยวิ่งไปอย่างเขาใหญ่เนี่ย
ชิลใช่ไหม
ใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงอะ
อาครับ
ถึงแล้วอะ
อืมๆ
แต่สมมติว่าเราจากอุดรไปเขาใหญ่เนี่ยใช้เวลา 5-6 ชั่วโมง
ครับ
บินเข้ากรุงเทพนั่งรถต่อเข้าไปแป๊บเดียวมันง่ายนิดเดียว
อืม
เห็นไหมคือถ้าต่อไปในอนาคตมันก็จะมีมอเตอร์เวย์อย่างนี้คือจริงๆน่ะเก็บแพงอ่ะผมก็เห็นอย่างที่ว่าเก็บแพงนะไม่กลัวนะ
ครับ อืม
แต่อย่าให้ผมไปรถติดอยู่บนนั้นก็พอ
ครับ
ใช่ไหมเพราะต้องให้ใช้ เหมือนถนนออโตบานอ่ะ ขับช้านี่โดนปรับเงิน
อา
ถูกไหมฮะออโตบานนี่ขับช้าปรับนะคุณต้องขับอย่างน้อยเกือบ200อ่ะ
ครับ อุ๊ย <chuckles>
เพราะว่าให้คุณทำความเร็วอ่ะ
อาๆครับๆเข้าใจ
ใช่ไหมคุณซื้อความเร็วความสะดวกสบายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมถ้าว่าขับไป100อย่างนี้จับเลยฮะเพราะถือว่าคุณจะเป็นตัวถ่วงทำให้
อืม ตัวถ่วงคนอื่น
คือรถถ้าสมมติว่าขึ้นไปแล้วรถที่ไม่มีสภาพเนี่ย
ครับ
รถขับเร็วเนี่ยมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ
อืมใช่ๆๆ
ใช่ไหมฮะมันจะการทำเนี่ยมันคือมันไอ้มอเตอร์เวย์หรือว่าไฮเวย์เนี่ย
ครับ
จริงๆเนี่ยเขาไม่ให้รถที่ไม่มีสภาพเลยพวกอีแตนอีเติร์นนี่วิ่งไม่ได้นะ
อาใช่
มันสร้างอันตรายหมดเลยเพราะว่าจริงๆทุกคนมันใช้ความเร็วเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเรามาเบรกความเร็วก็เพราะอะไร คำนึงถึงเรื่องอย่างนี้เราก็จะบอกเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวก็จะบอกว่าความจนหรือความครับแต่มันต้องมี ให้กับว่า รถระดับหนึ่งกับรถระดับหนึ่งเขาวิ่งกันนะใช่ไหมฮะไม่งั้นเราจะทำรถไป200
ครับ อืม
300ไปเพื่ออะไรอ่ะถูกไหมฮะ
อืม
ไอ้พวกนี้
โอเคทีนี้พูดถึงเรื่องรถกับถนนเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะค้างคาใจ ด้วยความที่เป็นคนที่ไปชอบศึกษาเรื่องข้อมูลแบบนี้นะครับ ท่านสวัสดิ์ครับมันมีข้อเปรียบเทียบผมเองก็แอบน้อยใจแทนคนอุดรเหมือนกันนะ ถนนจากเชื่อมระหว่างอำเภอมาตัวจังหวัดเส้นที่หนึ่ง จากวังสมอเชื่อมมาที่เมืองอุดรธานี
ครับ
ได้2เลน ตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะจะเห็นว่าเป็นถนน2เลนแต่ตรงกันข้ามถนนจากมัญจาคีรีเชื่อมขอนแก่นกลายเป็นถนน4เลน ผมก็เลยลงไปเช็คข้อมูล Insider Data หน่อยก็เลยได้คำตอบว่าอ๋ออยู่ที่คนของงบประมาณ ก็เลยถามว่าแล้วใครขอแขวงเป็นคนขอ อ้าวแล้วถ้าเกิดจะไม่ใช่แขวงล่ะแล้วจังหวัดอื่นล่ะอ๋อจังหวัดอื่นมีกำลังภายในขอ
กุมภวาศรีธาตุ
ครับ
สามหมอถูกไหม
ครับใช่ครับ
เส้นนี้ขอเข้าที่ครม.ครับ
ผ่านครม.เหรอฮะ
ครับเส้นนี้ผ่านครม.ครับ
แต่ทำไมได้แค่อย่างละเลนแล้วมันจากคือถ้าโดยศักยภาพผมเรามองว่ามันจาเข้าขอนแก่นกับโอ้จากวังสามหมอนะจากศรีธาตุนะจากกุมภวานั้นเข้ามาอุดรเนี่ย
คือทุกเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ ความสำคัญแล้วก็ priority ว่าถนนเนี่ยมันอะไร
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ข้อที่สองมาเนี่ยมันอยู่ที่คน เงินมันมีอยู่สมมติว่ามีเงินอยู่100เนี่ย
อืม
ก็จะแบ่งกันว่าจะแบ่งที่ใครนั่นเอง ก็อยู่ที่ว่าใครจะไปจองเงิน มีงบประมาณ แล้วคือเส้นนี้มีงบประมาณมาเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
แต่ยังไม่มีเงินมาก็ถือว่ายังไม่ได้ใช้ทำไม่ได้ นะครับมันต้องมีเงินมาด้วย
อืม ครับครับ
คือเรายังไม่มีเงินนั่นเอง
เพราะฉะนั้นผมก็เลยแค่มองว่าเอ๊ะตกลง <chuckles> ตกลงมันยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมบอกนะผม เดี๋ยวคือเรื่องนี้ผมรับปากนะครับว่าผมจะดูแลให้นะครับผมดูแลให้เพราะว่า
<coughs> ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยคือเราต้องมองคือการนำเสนอเนี่ยมันจะมีสองอย่าง ความจำเป็นกับความไม่จำเป็น
ครับครับ
นะครับ คือความจำเป็นเนี่ยทำไมผมเสนอนายกรัฐมนตรี
อืม
ความจำเป็นเพราะอะไรทำไมต้องเพิ่มทางหลวงหมายเลข2ขึ้นมา
ครับ
อย่างเร่งด่วนทำไมเพิ่มตั้ง216เพิ่มขึ้นไป เพราะเรามีรถไฟที่มันจะต้องมาล้านกับไอ้ตรงนี้
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าผมไม่ทำอ่ะ คุณมีสองข้างละ2เลนคุณพอไหมทุกวันนี้ยังแออัด ถ้าเพิ่มอีกเลนหนึ่ง มันก็ไม่แออัด
ครับอย่างน้อยสุดเป็นเลนแซง
แต่ถามว่าจะไปขอ4ได้ไหมได้อยู่เขาก็ให้แต่ถามว่า
ครับ อืม
อนาคตเนี่ยถ้ามันวิ่งอีกส่วนหนึ่งไปวิ่งบนรางอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องมีขนาดนั้นก็ได้
อีกเส้นหนึ่งที่อยากจะฝากท่านไว้เป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจในอนาคตที่ถ้าเป็นไปได้เสนองบเอาไว้หน่อยก็คือจากอุดรไปบ้านผือจากบ้านผือไปน้ำโสมไปนายูงออกอำเภอสังคม ด้วยเหตุที่ว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดคนเขาจะมาเส้นทางสายโรแมนติกโรดที่ท่านสวัสดิ์เคยไปดูเอาไว้นะครับมันเข้ามาทางอำเภอพอผ่านปากชมปุ๊บมันจะมาสังคม
เส้นนี้มีเนี่ย
นะ
มันไม่ได้ขยายเป็น4ทางขยายไหลทางเป็นเท่ากับถ้าขยายไหลทาง
อืม ครับ อืมได้แค่ขยายไหล่
จากนี้ไปสังคมฮะครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเป็นอำเภอสังคมไป
ครับ
อำเภอสังคมถูกฮะมาจากวัดป่าภูก้อนไปมันเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวฮะ
อืม อืมอืมอืม ครับ
เราขอให้หมดแล้วเนี่ยเส้นนี้เรามันอยู่ในของเส้นทาง
อืม
เชื่อม Romantic Route ฮะ
ใช่ไหมเอาเป็น Romantic Route นะฮะ
ถ้าคืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ถ้าท่านเห็นเส้นไหนเนี่ย ท่านคิดว่ามันจะยังไงเนี่ย
ครับ
บอกเรามาฮะ เพราะว่า อันไหนที่บางครั้งเนี่ยผมก็อาจจะตรวจได้ไม่ทั่วถึง
ครับครับ
ก็อย่างคุณสเล่มาบอกมาฟ้องผมอย่างนี้หรือผมบอกคุณสเล่ก็ได้
อืมอืม ครับ
นะครับมาบอกว่าไอ้นี่ไอ้เส้นสีธาตุเนี่ย
อืม
ผมก็ไปอยู่ยังวันนั้น ก็ยังตามอยู่
ครับครับ
นะครับอันไหนที่เราเนี่ยวันที่27เนี่ยผมก็ประชุมกัน กับท่านรัฐมนตรีนะครับผมก็จะบอกรัฐมนตรีว่าไอ้เส้นนี้ผมขอนะ
อืม ครับ
คือเราขอกันไว้เพราะว่าเราจะคุยเรื่องงบประมาณด้วยกัน นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการพิจารณางบประมาณด้วยกัน
คือที่ผมเสนอเส้นนี้ไม่ใช่ท่านสวัสดิ์มันจะเห็นภาพอย่างนี้ว่าอันที่หนึ่งจากอุดรเราปุ๊บพอเขาลงเครื่องอุดร
ครับ
จากอุดรก็ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งที่อำเภอบ้านผือ
ครับ
ซึ่งมันก็มี2-3จุดใช่ไหมจากบ้านผือปุ๊บก็ไปวัดป่าภูก้อน
ครับ
ออกจากวัดป่าภูก้อนปุ๊บมันก็จะออกไปที่อำเภอสังคม
ที่โพไป
แล้วก็จะไปที่
โพผ่านโพตาก
ผาตัก ไออะไรนะ
ไปสังคมผาตากเสื้อ
ไอ ไม่ใช่ฮะ ที่เขา ดูอยู่ที่
วัดผาตากเสื้อสกายวอล์กผาตากเสื้อ
สกายวอล์กอันนั้นอีกที่หนึ่งแต่ว่าที่ที่เขามาดูทะเลหมอกอยู
ไอ่
ที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นภูอีสาน
ภู อีสัง
ไปภูอีสานภูอีสานเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยน่าชมมากเลย
ครับ
พอไปภูอีสานเสร็จปุ๊บเขายังเลยออกไปพังปากชมเชียงคานได้อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยมองมันจะกลายเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มันจะ
จริงๆเส้นนี้เรามีเขาไปเชื่อมกับ
อืม
Romantic Route ฮะ
อ่าฮะ
เราขอเส้นนี้ทาง Romantic Route
อ๋อ
แต่ถ้ายังไม่ได้นะครับบอกเรามาเดี๋ยวเราจะไปตามให้
ครับ
คือพวกนี้เรามีประชุมกับคณะรัฐมนตรีอยู่เรื่อย
อืม
คืออันไหนที่ท่าน หลายท่านเห็นว่ามันน่าจะเป็นอุปสรรคในการทำอะไรพวกนี้ ผมว่ากระบอกเสียงเรามีฮะคุณต้องใช้กระบอกเสียงให้คุ้มค่า
ครับ
นะครับเราหอการค้าเองเราก็เป็นผู้ตรงนั้น
อืม
นะครับคือวันนี้ต้องยอมรับว่า เรื่องของโลจิสติกส์เรื่องโครงสร้างเนี่ยมันดีขึ้น ผมก็ยังมีอีกตัวหนึ่งของโครงสร้างเมืองอุดรนี่เรื่องนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับเดือนนี้ต้องยอมรับว่าตอนนี้จากนี้ไปเนี่ย เรากำลัง kick off แล้วนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ย
อืม
หลายๆคนก็คงจะเห็นปรากฏการณ์ ของการที่ตอนนี้นักลงทุนเริ่มมาแล้ว
ครับ
นะครับเริ่มมาก็คิดว่า ตอนแรกก็ มีนัดหมายว่าจะมากันพอดีมาเจอโอไมครอน Test and Go ก็เลยต้องชะลอไป <laughs> ต้องมากักตัวนักลงทุนก็บอก นักธุรกิจก็บอกว่าเดี๋ยวฉันรอก่อนก็ได้เดี๋ยวรอสักนิดนึงก็ได้แต่คิดว่า สถานการณ์เรารู้แล้วว่าโอไมครอนเนี่ย ไม่แรงอย่างนี้ไม่แรงติดได้ก็จริงแต่ไม่แรงก็คิดว่าที่เรายกเลิก Test and Go เราจะเอา Test and Go กลับมาใช้แต่อาจจะมีมาตรการเพิ่มขึ้นไปนิดนึงเห็นไหมครับทำไปเรียนรู้ไปทำไปเรียนรู้ไปอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีนักลงทุนในเดือนกุมภาเนี่ยจะมีนักลงทุนไม่ว่าจากญี่ปุ่นที่จะมา ในผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถแล้วก็จะมีนักธุรกิจจีนที่จะมาทำเรื่อง ไฟฟ้าเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
ตอนนี้ SCG ก็เข้ามาแล้วนะครับก็หลายคนในงานเข้ามาหมดละ
อืม
นะครับก็ ผมว่าท่านที่ผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับว่า ท่านจะ ทำธุรกิจเนี่ยในอนาคตเนี่ย ท่านอาจจะว่า อยากออกไปต่างประเทศเนี่ย มันก็จะมีมันมีโซนหนึ่งที่มันอยู่ตรงนี้คือว่า มันในนิคมอุตสาหกรรมมันจะมี free zone ครบเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวนั้นมันก็จะสิทธิอะไรเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้เขามีทำให้เช่าด้วย
อือฮึ
ถ้าผมผลิตถั่ว อันนึงเนี่ยเพื่อเป็นนวัตกรรมหนึ่ง แต่ว่าถ้าผมอยู่นอกโรงงานเนี่ย มันก็จะไม่มีแหล่งกำเนิดที่ถูกต้อง
ครับ
ผมก็จะเป็นต้องเข้าไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเพื่อจะทำพวกนี้เข้ามาเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน ผ่านมาตรฐานหนึ่งในนั้นก็จะมีเดี๋ยวนี้จะไปต่างประเทศนี่ครับว่าหนึ่ง คุณอยู่ในจุดที่เป็นกรีน เป็นเขาเรียกว่าสีเขียวไหม มีเรื่องของ climate change ไหมหรือมีโลกร้อนไหมหรืออะไรต่างๆทุกวันนี้มันมีองค์ประกอบมันเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้น ที่เข้าไปในนั้นมันก็จะมี ไม่ว่าจะมีเรื่องต่างเรื่องราวต่างๆในการที่จะเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องสิทธิอะไรทางอะไรพวกนี้ ในนิคมอุตสาหกรรมที่อุดรเนี่ยเราจะมีความพร้อมที่สุดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคลังสินค้าขนาดใหญ่
ครับ
เราไม่ต้องบอกว่าเราจะมีว่าเราจะเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่นะ
อืม
แต่สุดท้ายนะ ที่อุดรเราพร้อมที่จะทำทุกเรื่อง วันนี้ผมบอกตัวเองกับหลายๆคนว่า คำว่าที่เราบอกเราจะเป็นศูนย์กลางเนี่ย เราต้องเลิกคิด นะครับ ตั้งก่อนนี่เราอยากเป็นศูนย์กลางไอ้นู่นศูนย์กลางไอ้นี่ บอกว่าคำว่าเราอยากเป็นไอ้นู่นศูนย์กลางไอ้นี่ผมว่า สู้เรา วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเปลี่ยนละ
ครับครับ
รูปแบบมันเปลี่ยน เราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยคนสมัยใหม่เนี่ย เขาไม่ มาซื้อที่แล้วมาพัฒนานะ เขาก็จะมาดูว่าถ้าพร้อมปุ๊บเนี่ยเขาลงปุ๊บเขา มีอาคารเสร็จเรียบร้อยมีอะไร ต่างๆนี้ให้พร้อมเรียบร้อยเนี่ยเขาไม่เสียเวลาเลยเพราะ
เขาเรียกว่าแข่งกับเวลามาถึงปุ๊บหิ้วกระเป๋ามาคืออยู่แล้วเริ่มต้นธุรกิจได้เลย
แข่งกับเวลามา ครับ
ไม่ใช่มาเสียเวลา
แล้วเกิดภาวะการมันเปลี่ยนแปลงไปเขาก็ไปที่อื่นได้
ครับ คือพอเห็นตรงนี้ปุ๊บมันทำให้ผมนึกภาพออกว่าท่านอย่างเงี้ยท่านประธานเหมือนกับสมมติว่าเราลงทุนปุ๊บแล้วเรากู้เงินมาเสร็จแล้วเราก็มาทำอาคารทำอะไรต่าง6 เดือนแต่ไอ้6 เดือนเนี่ยดอกเบี้ยมันไม่หยุดนะครับแต่ถ้ากรณีแบบนี้ปุ๊บเอามาปุ๊บดอกเบี้ยมันเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่เดือนแรกเลย
ใช่มันเริ่มทำ
เพราะมันสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนแรกแล้ว
มันทำกินได้เลย
อันนี้ไม่ใช่มารอเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หลายอย่างเนี่ยมันเริ่มธุรกิจทุกวันนี้ มันจึงบอกว่ามันไม่มีแผน
อืม
นะ มีมันทำธุรกิจเหมือน ทำไปคิดไปทำไปปรับไปทำไปอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีวิรูปแบบของมันไปเรื่อยๆของมันอย่างนี้ครับ
ครับ อืมอ่ะท่านผู้ชมครับผมพูดตรงๆเลยนะว่าถ้าเกิดพวกเราเองเนี่ยได้ทำหน้าที่ ของการศึกษาตามที่มนุษยโลกควรจะเป็นเนี่ยมันจะทำให้เราตามติดข้อมูลอะไรได้เยอะมากและตามติดไม่พอครับเรายังจะมีส่วนช่วยผลักดันขับเคลื่อนนะทำให้เราได้ขับเคลื่อนว่าเราจะขับเคลื่อนไปได้อย่างไรไอ้ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าการขับเคลื่อนทางธุรกิจเนี่ยถ้าพวกเราทุกคนมาดูช่วยกันขับเคลื่อนยังไงเอาแบบที่ท่านสวัสดิ์พูดไง คือเอายกตัวอย่างฮะเขาบอกว่าทิเบตกับจีนเนี่ยเดิมทีทิเบตไม่อยากจะเชื่อมถนนไปหาจีนด้วยอ้างเหตุผล108บางอย่างแต่พอวันหนึ่งพอเชื่อมจากทิเบตไปจีนปุ๊บปรากฏว่ามันเกิดการค้าการขายคนทิเบตยิ้มเลยจากเดิมทีต้องนานมากจึงจะข้ามไปถึงจีนได้อะไรประมาณนี้ฉะนั้นเช่นเดียวกันเมืองไทยเมืองอุดรบ้านเราเนี่ย ท่านเห็นถนนตรงไหนมันไม่ดีไม่งามวันนี้ใช้ท่านเป็นสวัสดิ์ให้เกิดประโยชน์ครับผมขออนุญาตอย่างนี้เลยต้องใช้ท่านสวัสดิ์ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าใกล้ชิดนายกใกล้ชิดคณะผู้นำ นะท่านแจ้งเข้ามาครับร้องเข้ามาทีนี้ท่านสวัสดิ์ฮะมีสมาชิกเราแอบกระซิบผมมาบอกว่าถามท่านสวัสดิ์หน่อย อยากไปจีนว่างั้นถ้าแต่ว่ายังไม่ได้ไปช่วงนี้นะอยากให้ประมาณสักช่วงไตรมาสที่2ถ้าเหตุการณ์มันโอเคแล้วเนี่ยอยากไปจีน เรื่องนี้
จีนเนี่ยต้องยอมว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดประเทศ
<laughs> อืม
เพราะเขามีแผนใหญ่ของเขาก็คือว่าเรื่องที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว
อ๋อ
นะครับเขากะ safe เลย
หมายถึงปีอีก ปีหน้าเหรอหรือปีนี้
ในปี65นี่แหละ
อ๋อครับครับ
เอ้ย 66 65นี่แหละ65.66นี่แหละ
อ๋อ ครับครับครับ
มันจะเป็นช่วงปลายปี
อ๋อเขาก็เลยต้อง save ประเทศเขาไว้ก่อน
เขาเริ่ม safe เขาใช้คำว่าโควิด zero
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนที่มันมีพวกเขาเคลียร์เลย
ครับครับ
นะครับเขาเคลียร์เขาจึงไม่อยากจะไปนะ สอง ทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราอีกไม่นานเนี่ยผมคุยกันดูว่าเราอาจจะได้นั่งรถไฟลาวจีนนี้แต่ไปได้แค่หลวงพระบาง
อืม
นะครับหรือไม่ก็ไปที่ไปชายแดน
ก็ยังดีนะผมว่าก็ยังไปอย่างน้อยสุดก็ไปดูชายแดนให้มันจดหน้านะ
ครับ ก็ อะไรทำนองนั้นคงจะข้ามไปยังไม่ได้
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า จีนเขาเลือกที่จะทำเรื่องอะไร นะครับเขามีความมั่นใจเรื่องที่หนึ่งคือว่า
อืม
วัคซีนเขาเนี่ยเขาคุ้มครองคนประเทศเขาได้
ครับ
นะครับเขาไม่อยากจะเป็นเรื่องอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างแล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศเขาเนี่ยคนพันกว่าล้านคนเนี่ยสามารถเที่ยวในประเทศได้ มันสร้างรายได้มากกว่าคนต่างประเทศเข้ามาในประเทศเขาซะอีก อะไรทำนองนั้นแต่เขาเปิดให้อย่างเดียวคือ
อืม
ในเรื่องของนักธุรกิจที่เข้าไปเรื่องธุรกิจเท่านั้นต้องขออนุญาตไปอย่างนั้น วันนี้เราจะเข้าลาวเนี่ยต้องขอวีซ่านะครับ ยังต้องขอวีซ่านะครับเพราะว่าเรายกเลิกการใช้วีซ่าทั่วโลกเลยครับ ทั่วโลกตอนนี้ยังไม่มีใครเปิดวีซ่าถึงแม้สมัยก่อนเรามีข้อตกลงอาเซียน
อ๋อ
ตอนนี้เราจะเข้าไปต้องใช้ขอวีซ่าเข้าไปเพราะฉะนั้น ทุกอย่างตอนนี้มันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
ครับ เพราะต้องดูแต่จนเมื่อสถานการณ์สงบเนี่ย ผมว่าวันก่อนผมได้คุยกับผู้บริหารเวียดเจ็ต
ครับ
นะครับเขาจะบินเข้าจากประเทศไทยเข้าเวียดเจ็ต จากไปโฮจิมินห์
เวียดนาม อืมครับ
นะครับจากประเทศไทยเข้าโฮจิมินห์เพื่อเปิดขึ้นมาเนี่ย ทางนั้นเขาก็พร้อมแต่ต้องสายการบินเวียดเจ็ตเท่านั้น อะไรพวกนี้คือเป็นสายการบินของประเทศเขาเอง
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องดูว่าแล้วเข้าไปเนี่ยยังไง แล้วไปแล้วกลับมากักตัว หรือว่ากลับไป test and go อันนี้ต้องรอคำสั่งคือคำสั่งมันเปลี่ยนได้ทุกวัน
ครับ ครับครับ
ไม่ใช่ว่าไป ลงไปเรา test and go กลับมาเขาบอกว่าประเทศไทยเปลี่ยนมาเป็นบอกให้อยู่ sandbox ต้องมากักตัวอีกมันก็ไม่ได้อีก
อืม
คือวันนี้ทุกอย่างเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
เราต้องตามให้ทันอะไรพวกนี้นะครับก็ ฝากติดตามนะครับก็ผมว่า ติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตามถ้ามีอะไรเนี่ยท่านมาที่หอการค้าก็ได้ครับแล้วผมก็หรือจะถามเข้ามาก็ได้ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่า จากนี้ไปเนี่ยเราก็ ผมเชื่อว่ารัฐบาลคงจะเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวละนะครับเพราะว่า เรื่องของวัคซีนเรื่องของโควิด รัฐบาลเอาอยู่แล้วผมยืนยันนะครับว่ารัฐบาลเอาอยู่ โดยเฉพาะจังหวัดอุดรเนี่ย ท่านผู้ว่าราชการเอาอยู่ได้ 100% นะครับก็ขอบคุณที่ ท่านผู้ว่าท่านสาธารณสุขนะครับแล้วท่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยกัน คุ้มครองเมือง นะครับคุ้มครองเมืองให้อยู่รอด นะครับบางทีอาจจะไม่ถูกใจใครบ้าง ในฐานะนี้ผมก็เป็นในส่วนหนึ่งของคณะทำงาน บางทีเราก็เคืองเหมือนกัน ในฐานะทั้งทางภาคเศรษฐกิจ แต่เพื่อความอยู่รอดของตัวนั้นบางทีเราก็ต้องยอม
ครับ
นะครับเพื่อให้มันเดินหน้าไปก่อน เพราะหลังจากนั้นไปเนี่ยเพื่อเสร็จไปทุกอย่างเราจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับเราก็จะกลับมาได้เร็วเพราะว่า นี่เราก็คิดว่าเราตอนนั้นเราทำแผนเราคิดว่าเราได้แล้วตอนนี้เราตัวเลขต่ำ100แล้วครับ ก็จากนี้ไปเราก็จะต่ำกว่า50นี่เห็นไหมเป็นแผนที่เราขยับ เราคงไม่มากแต่ว่า แต่จะทำให้ได้ทุกเรื่องนะครับก็ต้องทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในความร่วมมือร่วมใจกันครับก็ฝากไว้ตรงนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับประเทศไทยของเรามีผู้เสียชีวิตจากโอไมครอนรายแรก และรายที่2เกิดขึ้นที่เมืองอุดรครับรายแรกเกิดขึ้นที่ภาคใต้รายที่2อยู่ที่อุดรบ้านเราฉะนั้น การ์ดอย่าตกไปไหนใส่แมสให้ตลอดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและคนรอบข้างครับสัปดาห์นี้ขอบคุณท่านสวัสดิ์อย่างยิ่งครับ ท่านผู้ชมครับรายการเรื่องเล่าชาวหอสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสัปดาห์นี้ผมอิสระเรศ นุชิตจันทร์ศรีพร้อมด้วยท่านสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่า คุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบ ที่บุญถาวรอุดรธานี